มาฮะ
One, two, three, four.
โอ้โหทีมกูไอ้เหี้ยมีดาเมจจะเอาอะไรสู้เนี่ย เออกูโดนได้ไงวะ โอ้โหอัปเกรดล่างโคตรเร็วอุ้ย <laughs> เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เออเราได้คาป้อมเลยเหรอ แล้วหนีไปไหนอะเฮ้ย แม่ทีมกูนี่ ตายกูขอ ป่ามันอยู่ฝั่ง เฮ้ย กูทำอะไรมันไขกูมันไขกู นี่สมแล้วที่เราโอ้ โอ้ยมันกวนตีเนาะ โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งจูกู <laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูแม่งดิ เรียบร้อย เออโอ้มันผลักกูไอ้เหี้ยเฮ้ยมันวิ่งมาหากูไอ้เหี้ย เรียบร้อยอ้าวฟิกติดขื่อแน่เลยเมื่อกี้ทำไมผมเห็นตัวมันไอ้นี่วะ เรียบร้อยอะ กูได้หิวกูนี่ไหมอ้าวมีคนตีพอดี อุ้ยยังเลือดยังไม่เท่าไหร่เองอะ สวย เฮ้ยกูตึงจังวะไอ้เหี้ยหรือเอาจริงผมเล่นเกิดเอง โอ้โห11 คิวผมเล่นจนเกิดเลยฮะ โอ้โหลืมดู อ๋อแรงจังวะกู อุ้ยเมื่อกี้นิมเฟียเกือบตาย <laughs> กูเนียน น่าจะกลับมาไม่ทันนะที่จากสภาพ ก็น่าไปตีไอ้นี่อยู่ไงผมว่าละอุ้ยโอ้ยโอ้ยตัวโอ้ยตัวแม่งน่ารำคาญใช่ไหม โอ้โอ้ แล้วกูลาดได้ครับจังหวะนี้เรียบร้อยเกือบ เอาเลยฮะแล้วกดใส่แทงอย่างนี้เรียบร้อย carry ไม่น่ารอด โอ้ยโหดาวกระจาย เจ็บนะเจ็บนะ นี่เรียบร้อย อุ้ยมันกวนตีนจังวะเฮีย มันยืนดักรอตลอดเลยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าประมาทอย่าประมาทเจอตัวยี่นี่อย่ามาอ้าวชิบหายละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โห ผมบอกเลยครับอย่าประมาทคือไม่งั้นแบบ อย่างนี้แน่นอนนะโอ้โหแล้วโดนยับ ไปคือเราอย่าไปสนใจฮะเรียบร้อย ไปเรากลับไปกันบ้านดีกว่าฮะ โอ้โหต่อมา เอ้ไม่ให้ฟาร์ม เรียบร้อยของคุณที่ผักมาให้ครับเยลโล่เรายังไม่หายอะเราก็ไม่ต้องกลัว โอ้ยกูโดนที่อะไรทันโคตรนานเลย โอเค300โยนมาเยอะพอตัวนะครับ